แขนดำนะครับระบบจากขวาไปซ้ายเกมเริ่มแล้วนะครับวันนี้ที่สนามกีฬากองทัพบกครับวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครแล้วตัดสินใจยิงเลยครับแต่ว่า
โอ้โห
ไปโดนธีรพลนะครับที่ไปกระแทกนะครับก็เลยทำให้ยิงพลาด
มาขอโทษขอโพยไม่ได้ตั้งใจครับธีรพลเยาะเย้ย เข้ามาขอโทษนะครับ
ยังพลิกไม่ได้ เข้ากลางเลยนะครับ สวัสดิ์ทศวรรษให้มาลูกนี้ก็ผู้สินเป่าจบครึ่งแรกนะครับที่สนามกีฬากองทัพบกครับวิภาวดีรังสิตนะครับ อาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับกับศรีสะเกษ เอฟซี ยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ครับ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับก่อนจะมาชมการแข่งขันมิดฟิลด์ตัวรับมาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเคยเล่นเคยทดลองทีมเล่นระบบ สาม ห้า สอง แล้วเอาวิกเตอร์อามาโลมายืนเป็นเหมือนลิเบโร่ก็ทำมาแล้วครับ
ครับ
ทีมเล่นระบบ สาม ห้า คนตีอำนาจเฉลิมชวลิตยงจนมายุคมาโน่โพกิ้ง ทำทีมก็อยู่มาตลอดเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่เบื้องหน้าแค่นั้นเอง
ครับ ครับเปิดขึ้นมาแล้วโมงเข้ามาลูกหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห แม่ดูนะครับนี่นะครับทีเด็ดของทางศรีสะเกษครับโอ้โหคนที่โมงนี่น่าจะเป็นทศพลเขม็งจิตหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับโอ้โห
แม่สอดขึ้นมาพอดีเลยครับเป๊ะพอดีเลยครับก่อนที่จะโมงเช็ดเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ศรีสะเกษขึ้นนำอาร์มี่ไปแล้วครับนี่ครับคือเจอทีไรแล้วเหนื่อยทุกครั้งครับอาร์มี่ โอ้โห
นี่ครับกูปรีพัดถิ่นทั้งหลายได้เฮฮาร่าเริงนะครับโอ้โหกองเชียร์เยอะอยู่แล้วครับ ยิ่งถ้าเล่นในกรุงเทพเนี่ยเยอะพอๆกับที่เล่นที่ศรีสะเกษด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าคนศรีสะเกษเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครนั้นมากมายครับ ทศพรเขม็งกิจครับดูครับจังหวะลูกนี้เปิดมาโอ้โหแกแลบมาไม่ล้ำหน้าครับสเตนโกคาปาลิช คือคิดว่าจะล้ำหน้าครับแอนทอนครับเป็นคนเปิดครับโอนโตนแอนทอนเซมเลนุกินเปิดโค้งมาแล้วโอ้โหโบกเช็ดเบาๆครับ ไม่รู้โดนเต็มๆหรือเปล่าแต่โอ้โหบางครับเช็ดบางครับบางเฉียบเลยครับ ไปทำลายจังหวะฮัสซันซันนี่นิดนึงครับเป็นประตูขึ้นนำของทางศรีสะเกษแล้วครับ
ครับมาดูนะครับ เปิดเข้ามาได้มงนะโอ้โหแต่ว่ามงข้ามคานดูครับฟรานเซส ลูกนี้ถือเป็นลูกที่คือน่าจะเป็นประตูที่สุดเลยนะครับของอาร์มี่ เพราะว่าขึ้นมงมาเนี่ยมงคนเดียวเลยครับดูครับ โอ้โห
โอ้ไปเหมือนไปแย่งกันเองไปตัดหน้าทางสเตนโคคาปาลิกด้วย
<laughs> ทศวรรษให้มาสวยมากหลุดแล้วมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ไม่ได้ประตูได้ยังไงครับลูกนี้
โอ้โห
เหลือเชื่อจริงๆโอ้โหนี่ระยะแค่ห้าหลาแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหนี่นึกถึงสลายุทธชัยคำดีหรือว่าโจ้ห้าหลาเลยครับ อู้ระยะนี้ครับไคเฮียโนอุตสาเกี่ยวบอล
โอ้โห
โอ้โหตัดเข้าในมาอย่างดีเลยครับ นี่เกี่ยวหนีคมกริชคำโศกเชือกมาสวยมากแล้วครับเข้าขวาซัดกะให้แสงหน้าวีระเกิดพุทธาครับแต่ดันซัดงัดข้ามคานออกไปอย่างเหลือเชื่อครับโอ้โหไคฮิราโนะ คือศรีสะเกษเนี่ยเขาก็จะมี ผู้คนที่มาช่วย โกซิด้าก็เป็นคลองพลดาวเรืองนะครับเอาดูจังหวะนี้โอ้โหน่าจะได้ลูกที่สองครับ แต่ไม่ได้ครับโอ้โหเนี่ยอะไรครับ มาบางทีแกก็โดน ตำหนิจากจังหวะที่บางครั้งทำทิ้งทำขว้างไปแบบนี้ครับกาฟาดูโรซินมีดูครับ ความสามารถเฉพาะตัว speed ต้นนี่จัดจ้านมากครับหนี คาปลิกหนีฮัสซันซันนี่มาแต่ยิงลูกนี้โอ้โหยิงดันยิงกลับไปติด คาปลิกอีกทีครับดูครับแตะหนีฮัสซันซันนี่มาดีดีว่าฮัสซันซันนี่หวดโดนไม่เต็มไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสียจุดโทษแล้วฮัสซันซันนี่อาจจะโดนใบแดงได้เลยครับ
ให้มาที่อเดเฟอร์โรซิมีจิ้มต่อมาที่ณัฐวุฒิคำรินอีกครั้งหนึ่งแล้วเบิ้ลต่อมาสวยมากหลุดเข้ามาโดนคาจุดโทษเลยหรือเปล่า อ่าโอ้โห ผู้ตัดสิน ไม่เป่านะครับโอ้โหลูกนี้ โดนกระแทกแบบเต็มๆเลยครับดูครับ
เนี่ยทศวรรษวิ่งมา
อืม
ผู้ตัดสินอาจจะมองว่าเป็นการเบียดปะทะกันไหลต่อไหลหรือเปล่าครับจังหวะเนี่ยคาฟาวิ่งมารับบอล
ครับ ครับ ณัฐวุฒิณัฐวุฒิไม่ล้ำนะครับเปิดเข้ากลางเร็วนิดจิ้มต่อแล้วจิ้มเข้าไปโอ้โหแต่ว่าบล็อกเอาไว้ได้ครับทับซ้ำอีกครั้งหนึ่งต้องใช้เท้าเซฟเอาไว้เลยครับซันนี่โอ้โห รอดตัวไปครับไม่เสียประตูที่สองครับอาร์มี่ ไหลเข้ามาลูกนี้จับบอลจิ้มต่อมาตรงนี้แต่ว่าไปมาไปไม่ได้ก็เอาไปทำมาได้แล้วโยนยิงมาโอ้โหเกือบพลาดเสียประตูแม่เคลียร์บอลไม่ขาดครับไปโดนสนุการครับไปเกี่ยวมาได้
โอ้โห เล่นติดประมาทเกือบจะพลาดแล้วครับ อืม ดูครับ เนี่ย การโอ้โหคือผู้เล่นของศรีสะเกษไปกักกันเองครับ โอ้แต่นี่จังหวะก่อนหน้านั้นครับที่ศรีสะเกษได้ลุ้นนะครับกาฟาดูซิมี่ยิงจ่อๆแต่ว่าติดบล็อกของฮัสซันซันนี่วิ่งมายิงอีกทีก็ติดฮัสซันซันนี่ครับ ทางด้านของโบยันดูบายิชเป็นดาบสอง นี่ครับคือเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ได้รับการยกย่องมากในฤดูกาลที่แล้วว่าเหนียวมาก
บูดลบูดลว่าไงให้กาฟ้ากาฟ้าแตะแล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ครับโอ้โหไม่ได้ประตูที่สอง
พุ่งไปชนคานแล้วก็เด้งเนี่ยมันเสาเหลี่ยมมันเหลี่ยมนอกครับมันเลยไม่ไปตก ข้ามเส้นประตูครับชัยวัฒน์นาคเอี่ยมต้องเคลียร์ทิ้งดูครับ จังหวะที่ภูวดลไหลมาลูกนี้เนี่ยบอลชนคานแล้วไม่เข้าครับลูกนี้
บอลยังไม่ข้ามเส้นนะครับมันกระเด้งลงมาก็จริงนะครับแต่อยู่นอกเส้น ดูนะครับจะทำอะไรได้เป็นเนื้อเป็นหนังไหมครับในช่วงทดเจ็บนะครับสำหรับอาร์มี่โดดขึ้นมาโจซิมาลูกนี้จิ้มลอดบางขาเข้าประตูไปตีเสมอจนได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนี่แหละครับโอ้โหโจซิมาลูกนี้สุดยอดมากครับโอ้โหเนี่ยครับเบียดกับสองกองหลังของทางศรีสะเกษสองคนครับเข้าตรงกลางเลยครับก่อนที่จิ้มลอดบางขาผู้รักษาประตูเข้าไป
โอ้เอาไม่อยู่ครับศรีสะเกษโดนซะแล้วครับ โอ้นี่ความยอดเยี่ยมของโจซิมาครับเนี่ย คือพระยี่ห้อแซมบ้าบราซิลครับความสามารถเฉพาะตัวกองหน้าบราซิลเนี่ยโอ้โหดีทั้งนั้นครับ Super sub เลยครับโจซีมา ดูครับ จังหวะนี้ครับเรียวแหวกมาโอ้โหจิ้มความเร็วอาจจะไม่ได้มากนะครับแต่ดูคือเนี่ย ทักษะในการจบสกอร์ครับโอ้โหเปิดช่องที่เดียวก็แหวกไปจนได้ครับกองหลังสองคนบีบแกเอาไม่อยู่ครับ โอ้แล้วยิงลอดขาทาง ด้านวีระเกิดพุทธาเข้าไปเลยครับ